ด้วยการที่บุคคลทั้งสอง เป็นบุคคลที่มีคุณวุฒิ วัยวุฒิ และตำแหน่งหน้าที่การงานที่เหมาะสม ท่านผู้มีเกียรติครับ วันนี้ท่านตั้งใจดี มาอวยพรให้กับคู่สมรส เหมือนกับผม
ก็เป็นอีกความดีใจมากๆค่ะของของเจ้าสาวเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่า ประธานที่มาเป็นพิธีในงานสมรสครั้งนี้ค่ะ ก็เป็นกงสุธีปฐมวานค่ะ ซึ่งเป็นกงที่เคารพรักของคนทั้งครอบครัวของเราค่ะ ซึ่งกงก็คือน่ารักมากค่ะ กงก็คือตอนที่ไปเชิญค่ะว่าให้มาเป็นเท่าแก่ให้หน่อยอะไรเงี้ยค่ะ กงก็คือแบบยินดีมาก แล้วกงก็บอกว่าเออเนี่ยรออยู่ แล้วก็แบบว่ายินดีมากที่จะได้มาเป็นเท่าแก่ แล้วก็แบบอยากเป็นประธาน อยากมาให้พรให้โอวาทนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อยากอยากให้พรให้สิ่งดีๆกับหลานกลับไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใจโย
ขอบพระคุณค่ะ กราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธีและแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะคะ เดี๋ยวขอเชิญ
โดยส่วนใหญ่วันนี้ที่เจอด่านประตูเงินประตูทองประตูเพชรทั้งหลายแหล่นะครับ ก็ ดีใจนะครับที่ เพื่อนๆเจ้าสาวได้มาร่วมแสดงความยินดีนะครับ แล้วก็เราก็มีความเต็มที่ที่แบบจะแสดงความจริงใจที่จะผ่านด่านทุกอย่างทุกด่านไป
อะไรนะคะไม่ค่อยได้ยินเลยค่ะอะไรนะคะ
ซึ่งทุกด่านเราก็ผ่านไปได้ด้วยความราบรื่นนะครับ แต่ที่ประทับใจที่สุดก็น่าจะเป็นด่านพี่ฝนครับ ด่านพี่ฝนที่ จัดหนักจัดเต็มมากเลย ซึ่งตอนนั้นก็พยายามทำทุกอย่างนะครับ ก็มีน้องๆ มีทีมงานน้องๆมาช่วย พี่ฝนเขาอยาก ทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายนะครับ ก็เดี๋ยวเลิกงานนะครับ ค่อยไปทดสอบกันใหม่
ผ่านด่านสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยขอเสียงปรบมือให้เจ้าบ่าวด้วยค่ะ ก่อนที่จะพาเจ้าสาวนะคะ ดรน้ำทิพย์มาร่วมลำดับพิธีการสำคัญในช่วงต่อไป
ระหว่างที่เจ้าบ่าวกำลังถูกกำลังแห่ขันหมากไปรับเจ้าสาว เจ้าสาวอยู่ในห้องเป็นยังไงบ้างครับ
ก็จากที่นั่งอยู่ในห้องอะค่ะ ก็มีโอกาสได้ดูไลฟ์สดค่ะ หลักๆเลยตอนนี้ที่ดีใจที่เห็นอยู่ในขบวนก็คือ iPhone สิบสี่ Pro Max ค่ะ ก็เห็นเจ้าบ่าวค่อยๆผ่านมาแต่ละด่านค่ะ ก็คิดว่าจริงๆค่อนข้างผ่านได้ง่ายนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าอีที่เป็นเท่าแก่เนี่ยมีวาทศิลป์พูดในการพูดที่ดีค่ะ ทุกด่านก็เลยปล่อยให้ผ่านมาได้ง่ายๆเลย
ได้เลยแต่เจ้าบ่าวของเรานี่สุดหล่อเลยนะ ขอเอาเอาซองแดงเนี่ยนะคะเปิดประตูเงินประตูทองเนาะหน้าบ้านหลังนี้มีสาวสวยแล้วก็เรียนเก่งด้วยนะคะใช่บ้านคุณดรน้ำทิพย์หรือเปล่าเอ่ย
ผ่านด่านที่สี่มาเป็นที่เรียบร้อย
ใจเนี่ยคิดว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะโหดกว่านี้หรือว่าน่าจะแบบมีอะไรให้ทำมากกว่านี้ ก็ดูผ่านมาได้ราบรื่นเรื่อยๆจนมาถึงด่านสุดท้ายที่เป็นด่านของพี่สาวค่ะกับน้องสาวก็คือพี่ฝน
พี่ขอดูการหมุนเอวของคุณเจ้าบ่าวสักหน่อยหนึ่งเอาเอาสัก หมุนหมุนเอาดอกไม้ได้หมุนเลขเลขเลขมงคลต้องเลขอะไรนะคะเลขแปดเลขแปดนะพี่ขอหมุนสักแปดแปดแปดรอบหนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ดแปด
ก็รู้สึกว่าค่อยสมน้ำสมเนื้อหน่อยกับการที่แบบว่าจะเข้าไปรับเราออกมาได้ค่ะ
สินสอดทองนะคะน้ำหนักลูกได้เลยค่ะ คู่บ่าวสาวก่อนได้เลยนะคะ
ก็ตอนที่เจ้าบ่าวสวมแหวนให้ค่ะก็ลุ้นเหมือนกันว่าเออเจ้าบ่าวจะสวมถูกนิ้วไหมอะไรเงี้ยเพราะว่ากลัวเขาตื่นเต้นแล้วแบบสวมผิดนิ้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเออก็ผ่านไปได้ด้วยดี
แหวนวงนี้จะแทนคำมั่นสัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างคุ้มครองปกป้อง โอเคค่ะขอเสียงปรบมือให้กับทั้งคู่ด้วยค่ะ ได้วันนี้วันเดียวละค่ะคุณยุทธค่ะ
ประทับใจตรงที่ว่า สวมแหวนเสร็จแล้วก็ต้องมี มีเจ้าสาวขอบคุณไหว้ขอบคุณนิดหน่อยอันนั้นยังไม่เท่าไหร่ครับประทับใจตรงคาถาอะไรนะ
ทองมังเอาสตางค์ให้ภรรยาค่ะ
คาถาหาเงินให้เมีย <laughs> ใช่
สังขังเอาสตางค์ให้ภรรยาค่ะ หาได้เท่าไหร่ก็เอามาเปย์ให้ภรรยานะคะแล้วเป่าแหวนสามครั้งเพียงเพียงเพียงแล้วสวมได้เลยค่ะขอเสียงปรบมือให้กับทั้งคู่อีกครั้งหนึ่งค่ะ รักกันมั่นคงนะคะแล้วก็มีความหวานเติมความหวานให้กับชีวิตคู่ของทั้งคู่ด้วยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับความน่ารักนี้ด้วยนะคะ ต่อเลยนะคะอ่ะป้อนเจ้าบ่าวให้เสร็จเลยค่ะโอเคค่ะฟองที่สองค่ะ พร้อมนะคะ เจ้าบ่าวถือช้อนค้างหมดกองเลยนะคะขอเสียงปรบมือให้กับเจ้าสาวของเราด้วยนะคะ สุดยอดมากๆค่ะ
ก็สินสอดที่มายกมาขอน้ำทิพย์ทั้งหมดเนี่ยมันก็เงินสดประมาณสองล้านแปดครับ แล้วก็มีแหวนเพชรแหวนเพชรของน้ำทิพย์เจ้าสาวนี่ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด กะรัตนะครับ แล้วก็มีต่างหูด้วยอีกหนึ่งคู่ แล้วก็มีที่เยอะๆอีกทีก็คือจะเป็นทองคำแท่ง ทองคำแท่งนี่ประมาณ สี่สิบเก้าบาท
รักกันผูกพันแน่นเหนียว มั่นคงกลมเกลียวตลอดไปค่ะ ขอให้สินสอดนี้เพิ่มพูนร้อยเท่าพันทวีแด่คู่บ่าวสาวในทุกกิจการงานที่ทำในอนาคต ถ้าแบบจีนก็รับวางที่ตักได้เลย ถ้าแบบไทยก็แบกขึ้นบ่าแต่วันนี้สินสอดหนักมากจริงๆค่ะ บอกได้เลยว่าหนักมากๆ ขอเสียงปรบมือให้กับมาม่าด้วยค่ะ
ก็สินสอดไอ้ทุกบาทที่หามาก็คือ พยายามมาหามาให้เหมาะสมให้คู่ควรครับกับคุณเจ้าสาวนะครับ
คุณแม่นำสินสอดทั้งหมดนะคะ จะมอบคืนให้กับคู่บ่าวสาวเป็นขวัญถุงในการเริ่มต้นชีวิตคู่ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะ
ฝั่งทางคุณแม่ให้เงินสินสอดทั้งหมดคืนแล้วเนี่ยยังมีสมทบขึ้นมาอีกจำนวนอีกเยอะเลยใช่ไหมครับ
ก็ให้ไปเพื่อให้เราไปสร้างครอบครัวในอนาคตกันค่ะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ ซาบซึ้งใจ
นิมนต์พระสงฆ์จากวัดบรมสถนนะครับ ท่านเจ้าอาวาสนี่ได้รู้จักกับครอบครัวเจ้าสาว
รู้จักพระอาจารย์มาน่าจะมากกว่าสิบปีค่ะ เพราะว่าที่บ้านก็ได้ไปทำกฐินค่ะกับเอ่อที่จังหวัด
สกลนคร
สกลนครค่ะ โดยที่แบบว่าได้ไปสร้างโบสถ์แบบพระราชทานค่ะของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ โดยที่ก็ก็ทั้งครอบครัวเลยค่ะ ก็ได้มีโอกาสไปร่วมกันสร้างบุญกุศลครั้งใหญ่ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเป็นต้นมาก็ เอ่อรู้จักกับพระอาจารย์มาตลอดค่ะ ก็เป็นที่เคารพศรัทธาของคนทั้งครอบครัวค่ะ ก็ถือว่าปิติแล้วก็ดีใจมาก
ผู้หญิงก็ต้องไว้ใจผู้ชาย ผู้ชายก็ต้องไว้ใจผู้หญิงให้เกียรติซึ่งกันและกัน แล้วก็เชื่อใจ เชื่อใจ เชื่อในสิ่งที่เขาทำ และสิ่งที่เขาจะพาเรา ดำเนินชีวิตให้ครอบครัวมีความสุข
ก็ได้รับโอวาทดีๆค่ะ ในการที่จะเริ่มในการครองเรือนในการเริ่มต้นชีวิตคู่ค่ะ พระอาจารย์ก็มีให้โอวาทดีๆหลายอย่างที่พวกเราจะเก็บเนาะเก็บแล้วก็นำกลับไปใช้แล้วก็ยึดเป็นหลักปฏิบัติในการครองคู่ต่อไปค่ะ
รู้หน้าที่ของตัวเองนั่นแหละ ชีวิตจะมีความสุข เอานะ ที่พูดมาทั้งหมดจำอะไรได้บ้าง จำได้ไหมโยม ฮัลโหล
เจอกันครั้งแรกที่ไปวิ่งวิ่งที่สวนสมเด็จประจำช่วงนั้นค่ะ แล้วก็ไปเจอนัดเจอกันครั้งแรกกับพี่ยุทธที่ที่นั่นค่ะ เพราะว่าพี่ยุทธก็บอกว่าพี่ยุทธก็ช่วงนี้ก็วิ่งเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราเริ่มต้นคุยกันด้วยเรื่องของการวิ่งค่ะ
หลังจากเจอกันด้วยการวิ่งเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็ชวนกันกินตลอดไม่ได้ชวนกันวิ่งเลย
กันกินอย่างเดียวเลย
ก็เป็นภรรยาคนแรกแล้วก็น่าจะเป็นภรรยาคนเดียวนะครับ ตามที่สัญญากับญาติๆไว้ ที่มีและแต่ที่จะมีหลายๆคนก็น่าจะเป็นบุตรสืบสกุล จะทำให้น้ำทิพย์มีความสุขเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งทุกๆวัน ซึ่งตั้งแต่คบกันมาก็คิดว่าน่าจะมีความสุข เหมือนถูกรางวัลที่หนึ่ง นะ
<laughs>
ส่วนของผมก็เดี๋ยวก็มีความสุขเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่ง สามสิบล้านแจ็คพอตด้วย
พอร์ต
<laughs> ครับ ก็ต่อจากนี้ก็คงดูแลการใช้ชีวิตด้วยด้วยการ แบบเหมือนกับที่เป็นมาเนาะก็มีความสุขดูแลกันไปจนแก่จนเฒ่าครับ
แล้วก็นอกจากเราสองคนมีความสุขแล้วอะค่ะก็สิ่งที่พวกเราสองครอบครัวมีเหมือนกันเลยก็คือเรามีครอบครัวใหญ่เหมือนกันค่ะแล้วก็ เราสองคนเนาะต่างคนก็ต่างเป็นคนที่แบบว่า รักครอบครัวมากๆค่ะแล้วก็คิดว่าในอนาคตคือเราก็มีครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นค่ะแล้วก็คงจะดูแลซึ่งกันและกันแล้วก็ดูแลไปถึงครอบครัวของแต่ละฝั่งด้วยให้ทุกคนมีความสุขด้วยกันหมดค่ะ
อืม ใหญ่ขึ้นอืม
ป๊านะคะ ซ้อนกันนะคะ